ถ้าให้มองไปเนี่ยก็อยู่ประมาณ โอ้
เฉพาะฐานธรรมดาเจ็ดขั้น
ถ้าโยมโยมมาลองไปยืนยืนช่วงฐาน ฐานให้โยมเขาดูว่า อ่าพระ ประธานในโบสถ์มีความสูงขนาดไหนนี่โยมลองดูเนี่ยเนี่ยดูคน อ่าอ่าดูดูโยม เล็กไปเลยไหม
แต่จะถามเลย
อ่านะ
ขนาด
เล็กไปเลย
แจกัน
อ่าเราจะมองดูเหมือนพระองค์เล็กนะแต่ โยมไปเทียบแล้วนี่โยมดู เล็กไปเลย
ให้สิ่งให้พรญาติโยม ให้สิ่งให้พรญาติโยม เดี๋ยวผมจะสานต่อ ไปทุกท่านด้วยค่ะ
อ่า ก็ขอ ความสุขความเจริญจงมีแก่ ท่านสาธุชน พุทธบริษัททั้งหลาย ความปรารถนา ความดีแล้วก็สิ่งที่ดีจะเข้ามา ในชีวิตเราก็ ล้วนเป็นสิ่งที่เราได้ทำความดีไว้นั่นคือผลตอบแทนของเรา หากเราไม่ได้ประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่ดีไปหนทางที่ขุ่นมัวชีวิตของเราก็จะพบเจอแต่สิ่งที่ไม่ดี ดังนั้นก็ขอฝากให้โยมได้รับรู้ไว้ว่าการที่เราได้ มีชีวิตได้มาพบพระพุทธศาสนา ได้เข้าถึงซึ่ง พระธรรม เข้าถึงซึ่งพระรัตนตรัย ก็ขอให้เราได้ขวนขวายไปเพราะว่าเราไม่สามารถรับรู้ได้ว่าในอนาคตภายภาคหน้าเนี่ยเราจะมีชีวิตอยู่ได้กี่วัน เราจะมีชีวิตอยู่ได้กี่กี่ปีกี่เดือนเราไม่สามารถรับรู้ได้ว่า หากเรามัว รอว่าปีหน้าสองปีอีกสิบปีเนี่ยเราไม่สามารถกำหนดกฎเกณฑ์ชีวิตของเราได้ว่าเราจะมีเวลาเหลือเพียงใด หากมีเวลา ที่เราอยากทำอะไรแล้วก็ขอให้ทำในสิ่งที่ดี ไม่เป็นที่เดือดร้อนของ บุคคลทั่วไปก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้จงกระทำเสีย สิ่งที่จะฝากไว้ก็คือว่า ให้ญาติโยมได้ ระลึกนึกถึงบุญคุณของบิดาและมารดา ที่ท่านมีชีวิตอยู่ก็ดีที่ท่านได้จากเราไปแล้วก็ดีนั่นคือบุคคลที่ ให้ทุกอย่างแก่เรา ให้ทุกอย่างให้แต่ลมหายใจให้ทั้งชีวิต ให้ทั้งทรัพย์สินทรัพย์สินเงินทองไร่นา ไร่สวนต่างๆก็ให้เรามาทุกอย่างแล้ว ต่อไปก็มีแต่เราที่จะดูแลให้ซึ่งกำลังใจ ให้ซึ่งข้าวปลาอาหารให้การเลี้ยงดู ท่านเหมือนที่เราได้ท่านได้ดูแลเรามาจนถึงปัจจุบัน พรที่จะให้ก็คือพรที่ โยมอธิษฐานเอาเอง พรที่จะให้คือคือพรที่โยมได้อธิษฐานเอาเอง ญาติโยมจงอธิษฐานเอาเองเถิด ส่วนที่เหลือก็ เป็นโยมได้ประสานต่อในการประพฤติปฏิบัติของเราเองนั่นเอง
ประมาณสามเดือน สาธุสาธุ สาธุบุญด้วยกันนะครับ มามามาตกอย่างแรงเลย ขอนิมนต์ท่านมหาได้ จะได้ยุดจะเลี้ยวง่ายไหม โอ้ยจะได้ทำแล้วง่ายไหมเนี่ย ดูถั่วดูถั่ว นะ โอ้ย อีพ่อนำเงินฉันตากฝนมาที่นี่ จะได้เลี้ยวง่ายไหมฝนตกแรงด้วย เหมาะเลยสวัสดีเจ๊พรนะครับ ติดเสร็จไปแล้วครับหนึ่งดวง ตรงนั้นหนึ่งดวงตรงนี้หนึ่งดวงนะครับติดติดเสร็จไปแล้วนะครับประมาณสักห้าดวงได้แล้วครับที่ติดเสร็จไปแล้ว ได้ห้าดวงแล้ว ยังเหลือ ด้านข้างด้านหน้านะครับ
ก็อยู่รอแล้วไม่ได้ไป อันนี้พี่ไม่ได้ทำครับเนี่ย ถ้าโยมมาครับพรุ่งนี้ไปสามต่อน้องไม่ไม่น่าจะได้หรอก
ถ้าฝนแบบนี้ไม่คือแล้ว
ว่าพระจะไปธุระด้วยไง
นั่นเลย
ไปหาถุงน้ำไปเป็นป่า
ครับ ไม่คือหรอกถ้าฝนแบบนี้แล้วไม่คือหรอก
เนี่ย
เพราะว่ามันต้องใช้ไฟฟ้าเจาะ แล้วมันจะเจาะได้ยังไงเรามีน้ำแบบนี้
อันตราย
<laughs> มันเจาะไม่ได้
ดูแล้ว ช็อต นักเลย
มันสว่านมันใช้ไฟฟ้าโดนน้ำมาเซ็ตหลดแล้ว <laughs> โอ้ยจะว่าแต่ซึ่งในพระธรรมก็จะหงายท้องแล้ว <laughs> ฝนตกใช่พี่มาพรครับพี่สุจะไปไหนบ๊ายบายครับพี่สุ
รับ
บริเวณวัดดูร่มรื่นดีจังใช่ครับใช่ใช่ใช่อยากให้มาเห็นครับอยากให้มาเห็นเนาะนะครับใครมีโอกาสก็นะครับผมเรียนเชิญเด้อทุกท่านเลยใครมีโอกาสก็มานะครับผมมาเที่ยวเล่นเนาะนะครับมาทำบุญได้บ่าวเปียก <laughs> ฝนตกบ่าว ติดได้ห้าหกหลอดเองบ่าวเลยฝนตกอย่างแรง โอ้ย นี่ยังซาซาลงมาหน่อยแต่ก็ก็ยังทำงาน